สวัสดีค่ะพี่หนูค่ะ
สวัสดีครับพี่เพชรครับผมซุปเปอร์ฮีโร่หนูเพชร
วันนี้นะคะเราอยู่กันที่โรงเรียนภูเก็ตปัญญานุกูลจังหวัดภูเก็ตค่ะซึ่งโรงเรียนนี้นะคะจะดูแลน้องๆที่มีปัญหาทางด้านสติปัญญาและสมองค่ะ
วันนี้นะครับเราจะพาไปดูกิจกรรมดีๆนะครับด้านการส่งเสริมสุขภาพของน้องๆตามพวกเรามาดูกันเลยครับผม สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
สนุกไหมครับพออยู่กับน้องๆน่ารักมากเลย
สนุกครับก็คือเป็นเขาเป็นวัยใสที่เป็นวัยบริสุทธิ์นะครับจึงคือแสดงออกตามพฤติกรรมอารมณ์ที่ไม่ได้ปรุงแต่งแต่ว่าเป็นพฤติกรรมที่ออกจากพยาธิสภาพของเขาเองครับเราโชคดีมากภูเก็ตของเราอยู่เป็นเกาะก็จริงแต่ไม่เดียวดายก็คือเราอยู่ในท่ามกลางของเครือข่ายที่เป็นกัลยาณมิตรนะครับตั้งแต่ที่เขาเรียกว่าสาธารณสุขจังหวัดก็มีส่วนร่วมเข้ามาสาธารณสุขอำเภอถลางเราอยู่ในเขตพื้นที่ของถลางแล้วก็ที่ใกล้ๆของเราก็คือโรงพยาบาลถลางแล้วก็รพสตปากคอกพวกนี้คือมีส่วนร่วม
เรามีการส่งเสริมที่จะให้เด็กของเราได้เกิดความรอบรู้ที่เหมาะกับกับพยาธิสภาพของเขายังของเขายังไงบ้างไหมฮะ
ก็คือเราก็ต้องดูตามระดับสติปัญญาของเขาก่อนเพราะตามที่บอกว่าครูต้องมีความรู้แล้วก็ระบุไว้ใน ไอ อี พี แล้วก็ทำแผนจัดการเรียนรู้เรียกว่า ไอ ไอ พี เข้าสู่กระบวนการเรียนรู้คือเหมือนที่ว่าหลักการเรียนของปัญญาคือย้ำซ้ำทวน
ย้ำซ้ำทวน
ใช่ครับย้ำซ้ำทวนเรียนบ่อยๆจนเกิดพฤติกรรมเคยชินฉะนั้นเราเราต้องเตรียมเด็กให้เข้ากับบริบทในสิ่งแวดล้อมที่เด็กอยู่อย่างเช่นงานบริการคือการมีอาชีพเนี่ยคือเป็นความภาคภูมิใจของเด็กหรือว่าของทุกคนแล้วก็สุดท้ายคือเราจะเติมให้เด็กก็คือการที่จะไปอยู่กับคนอื่นเนี่ยต้องทำตัวยังไงไม่ใช่ขายความพิการแต่ว่าขายความสามารถยังไง
ตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับเหล่าซุปเปอร์ฮีโร่หนูเพชรของโรงเรียนภูเก็ตปัญญานุกูลสวัสดีครับน้องๆสวัสดีครับ
วันนี้นะคะน้องๆจะพาพี่หนูกับพี่เพชรเนี่ยไปพบอะไรกันบ้างพี่อยากรู้จังเลยค่ะ
การเรียนการสอนรอบรู้สุขภาพดีจัดไปเลยครับ
ออกกำลังกายโตไปไม่เตี้ยไว้ใจผมครับ
โภชนาการดีเรื่องกินไว้ใจผมครับ
คัดกรองตรวจสุขภาพเราทำได้โย่
สิ่งแวดล้อมดีชีวีมีสุขเด้อครับ
เย้
ตอนนี้นะครับ ผมจะพาพี่หนูและพี่เพชรไปดูการเรียนการสอนกันนะครับ
การปฏิบัติตัวในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะโดยเราจะปฏิบัติตัวตามกฎหลักของกระทรวงสาธารณสุข
อ่ะติดเลยครับในอาหารที่มีประโยชน์
พี่หนูครับพี่เพชรครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับไปชมการเต้นแอโรบิกนะครับกิจกรรมแอโรบิกของเรานั้นครับสรรพคุณของเขานะครับก็คือจะทำให้มีสมาธินะครับและรู้จังหวะนะครับ
พี่หนูพี่เพชรครับห้องน้ำห้องส้วมของโรงเรียนภูเก็ตปัญญานุกูล สะอาดปลอดภัยและเพียงพอนะครับ ตามมาตรฐาน เอช นะครับ โรงเรียนภูเก็ตปัญญานุกูลได้มีการจัดการขยะปลูกฝังรักษาสิ่งแวดล้อมครับผม
เยี่ยม พี่หนูครับพี่เพชรครับ
ครับผม
น้องแม็กจะพาไปดูการตรวจสุขภาพ การคัดกรองของ โรงเรียนภูเก็ตปัญญานุกูลมีคุณหมอพยาบาลพี่อสม มากันเพียบเลยครับ
วันนี้ผมจะมาแนะนำ การจัดเตรียมอาหาร วงล้อสอโภชนาการสอที่หนึ่งสดคืออาหารสดใหม่มีคุณภาพที่ดีสุกคืออาหารปรุงสุกใหม่สะอาดคืออาหารต้องสะอาดสอที่สี่ คือสุขลักษณะ กระบวนการปรุงอาหารให้ถูกหลักอนามัย
ตอนนี้นะครับพี่เพชรกับพี่หนูนะครับเราก็อยู่กับบุคคลสำคัญของจังหวัดภูเก็ตเลยทีเดียวนะครับเรามาพบกับท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดภูเก็ตครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่หมอคะในบทบาทของสาธารณสุขนะคะเราได้ช่วยดูแลน้องๆที่อยู่ในวัยเรียนอย่างไรบ้างคะ
เราจะมีเจ้าหน้าที่นะครับทางสาธารณสุขเนี่ยเข้ามาช่วยให้ความรู้มาคัดกรองถ้าเจอ น้องๆที่มีปัญหาด้านสุขภาพที่ไม่สามารถดูแลเองได้เนี่ยเราก็ทำการส่งต่อ
สิ่งที่ได้เรียนรู้จากโรงเรียนภูเก็ตปัญญานุกูลทุกคนล้วนแล้วแต่มีความสุขค่ะทั้งน้องๆและคุณครูค่ะ
ซึ่งที่นี่นะครับถือว่าเป็นแหล่งสร้างความรอบรู้แหล่งเรียนรู้ทักษะชีวิตให้กับน้องๆนะครับในการสร้างความเท่าเทียมกันในสังคมนะครับต้องกราบขอบพระคุณนะครับภาคีเครือข่ายทุกหน่วยงานที่ร่วมด้วยช่วยกันสร้างอนาคตของชาติให้พวกเขาเติบโตในสังคมได้อย่าง มีความสุขครับผม
ซีจีจียะ เด็กเอ๋ยเด็กดีมีสุขภาพดีทั่วหน้าด้วยกัน เด็กเอ๋ยเด็กดีมีสุขภาพดีทั่วหน้าด้วยกันอ้อคนบอกอย่าคบเด็กสร้างบ้านเพราะมันโบราณไปแล้วสักนิดใช่สมัยนี้เขาคบเด็กสร้างชาติพวกเราสามารถ